สวัสดีครับเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับวันนี้พบกันนะครับวันที่แปดเดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสองนะครับในวันนี้ก็ยังคงนำบทอ่านจากสมณสารถึงชาวโครินธ์โดยนักบุญเคลเมนต์พระสันตะปาปา มาพูดมาคุยกันนะครับ ท่านเขียนถึงชาวโครินธ์ไว้ในหัวข้อบอกว่าถ้าเราถือตามคำสั่งของพระเจ้าพร้อมเพรียงกันในความสัมพันธ์แห่งความรักเราจะได้รับพระพรและเป็นที่รัก ท่านบอกว่าท่านที่รักทั้งหลายดูเถิดความรักช่างเป็นสิ่งน่าพิศวงนี่กระไร ความดีพร้อมของความรักนี้เหลือที่จะพรรณนาได้ ใครจะสามารถรักได้อย่างจริงใจนอกจากคนที่พระเป็นเจ้าโปรดประทานให้ เราจึงต้องขอและอ้อนวอน พระเมตตา ขอให้ความรักของเราเป็นความรักแท้ ปราศจากความโน้มเอียงตามประสามนุษย์ตั้งแต่สมัยอาดัมมาจนปัจจุบันนี้ มนุษย์ทุกชั่วอายุคนก็ได้ผ่านไปแล้วแต่ผู้ที่พระสถานของพระเป็นเจ้าได้ทำให้เป็นคนครบครันในความรักนั้น มีอยู่แล้ว ในท่ามกลางบรรดานักบุญ และที่ถูกไขแสดงเพื่ออาณาจักรของพระคริสต์เจ้าจะมาถึงเราดังที่มีเขียนไว้ว่าจงเข้าไปในห้องของท่าน สักครู่หนึ่ง จนกว่าความกริ้วของเราจะผ่านไป แล้วเราจะระลึกถึงวันที่เราจะยกท่านขึ้นจากหลุมศพของท่าน ถ้าเราถือตาม คำสั่งของพระเจ้าอย่างพร้อมเพรียงกันในสายสัมพันธ์แห่งความรัก เราจะได้รับพระพรและเป็นที่รักเพื่อว่าอาศัยความรักบาปของเราจะรับการอภัยเพราะมีเขียนไว้ว่า เป็นบุญของผู้ที่มีความ เป็นบุญของผู้ที่ความผิดของเขาได้รับอภัยแล้ว และบาปของเขาก็ถูกปกปิดไว้ เป็นบุญของบุคคลที่พระเจ้าไม่ทรงพบความอยุติธรรมในตัวเขา และในปากเขาก็ไม่มีการหลอกลวง นี่คือพระพรซึ่งผู้ถูกเลือกสรรจากพระเป็นเจ้าได้รับทางพระเยซูคริสต์เจ้าพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ตลอดนิรันดร เมื่อสมุนของศัตรูได้พาเราหลงไปเราจึงต้องภาวนา ขอให้รับการอภัยและทุกสิ่งที่เราได้กระทำ ส่วนผู้ที่เคยเป็นผู้นำในการแตกแยกและการปลุกปั่นให้เกิดความไม่สงบก็ให้เขามีความหวังเช่นเดียวกับเราเพราะ ผู้ที่เจริญชีวิตในความรักและความยำเกรงพระเจ้าและยินดีรับทุกข์ทรมานดีกว่าที่จะเห็นผู้อื่นทรมานเขายิ่งเต็มใจให้ตนเองถูกตัดสินลงโทษดีกว่าที่จะสูญเสียความสนิทสนมปรองดองกัน ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่เขาและให้เราสารภาพบาปของตนเสียดีกว่าที่จะปล่อยให้ตนมีความหนักใจ ฉะนั้นในพวกท่าน ผู้ใดมีใจกว้างขวางผู้ใดมีใจเมตตาผู้ใดเพียบพร้อมด้วยความรักเขาควรกล่าวดังต่อไปนี้ถ้าข้าพเจ้าเคยเป็นต้นเหตุ ก่อให้เกิดความไม่สงบการต่อสู้การแตกแยกแล้วข้าพเจ้า ก็จะไปเสีย ข้าพเจ้าจะไปไม่ว่าท่านจะให้ข้าพเจ้าไปที่ไหนข้าพเจ้าจะทำตามที่หมู่คณะประสงค์ ขอแต่ให้ฝูงชุมพาของพระคริสต์เจ้า เจริญอยู่ในสันติร่วมกับพระสงฆ์ ผู้ได้รับแต่งตั้งไว้เป็น ผู้ปกครองเขาผู้ที่ปฏิบัติดังนี้จะได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่กับยิ่งใหญ่แก่ตนเอง ในองค์พระคริสต์เจ้าและจะมีผู้ต้อนรับทุกแห่งหน เพราะทั่วแผ่นดินและความสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดิน เป็นของพระเจ้าเขาได้ปฏิบัติดังนี้ในอดีตและจะปฏิบัติต่อไปในอนาคตเขาจะเจริญชีวิตในฐานะเป็นพลเมืองในอาณาจักรของพระเจ้าโดยปราศจากความเศร้าเสียใจครับพี่น้อง เอ่อก็ดังเคยบอกแล้วนะครับว่าชาวโครินธ์ก็เป็น ชนกลุ่มใหญ่ที่เปาโลได้สอนได้เตือนได้เทศ และในเวลาเดียวกันก็เป็นกลุ่มที่ พระศาสนจักรก็พูดถึงบ่อยๆนะใน ชาวโครินธ์นั้นแน่นอนเมื่ออยู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นชนกลุ่มใหญ่ก็มีมีปัญหาต่างๆเหมือนกันมีการแตกแยกมีการทะเลาะเบาะแว้ง มีการกระทำผิดในเรื่องต่างๆซึ่งถามว่าแปลกไหมมันก็ไม่แปลกมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วมาสมัยพระเยซูเจ้าก็มีแล้วก็มีมาทุกยุคทุกสมัยจนกระทั่งถึงสมัยเราเนี่ยนะเราก็มีเหมือนกันนะความแตกแยกความไม่ลงรอยกันการทะเลาะเบาะแว้งและอื่นๆนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราใช่ไหมนักบุญเกรแมนพระสันตะปาปาก็บอกบอกให้เราชัดเจนถึงเรื่องพวกนี้ก็บอกว่าให้เรานั้นได้ พร้อมที่จะสำนึกพร้อมที่จะแก้ไข พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองมาด้วยการอันนี้ก็บอกไปสารภาพบาปไปขอโทษพระเจ้าขอโทษกันและกันอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เราเข้าใจดีในหัวข้อที่บอกว่าถ้าเราถือตามคำสั่งของพระเจ้าพร้อมเพรียงกันในความสัมพันธ์แห่งความรักเราจะได้รับพระพรและเป็นที่รัก นะสิ่งสำคัญก็คือ ในความสัมพันธ์แห่งความรักและความรักนั้น จึงบอกว่าเป็นหลักใหญ่เป็นแก่นของคำสอนของพระเยซูที่พระองค์เสด็จมาในโลกนี้ก็สอนให้มนุษย์รู้จักที่จะรักรู้จักที่จะเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกัน และจากความรักนั่นเองก็จะทำให้เกิดสันติสุขเกิดคุณงามความดีและก็เกิดสิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้นก้าวไปในหนทางที่ถูกต้องไม่มีการแตกแยกไม่ทะเลาะเบาะแว้งทุกคนก็มี ความเอื้ออบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกันอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นนะครับนี่เป็นความเป็นจริงจากพี่น้องเราก็ทราบดีนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอพวกเราทุกคนได้เจริญชีวิตและทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความรักที่แท้จริงและดังที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอนคือรักพระเป็นเจ้าและรักเพื่อนพี่น้องซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด